ดีนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาทำให้ซอมบี้มันหมุนแบบนี้เลยนะครับ ดูดิครับ เออ จะมาตีเราก็ไม่ได้นะ ติด ดูสิ มันหมุนอย่างเงี้ยไม่เวียนหัวเหรอ อ่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ วิธีทำก็ง่าย ๆเลยครับ ง่ายมากก็ให้เราขุดลงไปสองบล็อกแบบนี้นะครับ นี่ความยาวก็ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ให้เราแค่ปลูกต้นทานตะวันนั่นเองนะครับ นี่ปลูกไปเลยนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันจะเกิดปฏิกิริยาแบบเหมือนงงทานตะวันไงไม่รู้แพ้แพ้ต้นทานตะวันนะครับ นี่ก็ให้เราวางไปเลย นี่ปุ๊บเราก็ปิดด้วยขนแกะนั่นเอง นี่เพียงเท่านี้มันก็เสร็จแล้วครับ ง่าย ๆครับ นี่กลลวงซอมบี้นะครับ ให้ซอมบี้หมุนนั่นเองเออเดี๋ยวเราต้องเป็นปรับเป็นโหมดครีเอทีฟให้ซอมบี้ตามล่าเรานะ อ่า มาดิมาดิหมุนดิหมุนดิหมุนแล้วหมุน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 ยังยังยัง